ปป.ลาวเพิ่นพิมพ์ตัวหนังสือเป็นฟอนต์นอยลาว เครื่องนี้ เน็ตมันมีปัญหาตัวที่ไลฟ์นะครับ พยายามแจ้งให้ทราบหน่อย มันจะได้สื่อสารกันรู้เรื่องเนาะ ผู้สื่อผู้รับเนี่ยพี่น้อง แจ้งที่ให้พิมพ์เพราะอะไร เราจะได้รู้ว่าเน็ตมันไม่ติดไม่ขัด เพราะเคยมีแล้วว่าเคยพูดอยู่คนเดียว เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์พิมพ์ ให้เขียนก็ไม่เขียนนะ กินนี้ได้ เน็ตมันหลุดนะ นอยวันนี้นะครับ เป็น 4 เน้นปกติและ VIP นะครับนะ 745 47 48 นะ เน้นนะครับ 47 48 ปกติและ VIP ฟังถ้าสูตรของพิเศษล่ะ คือ 8 นะ มันถึงมี 48 อยู่หางสุดท้ายนะครับ 48 นี่ถ้าจะเล่นก็เล่นปกติ พิเศษกับ VIP นะ ถ้าจะล่าเม็ดเดียวก็ล่า 4884 นะ สำหรับผู้มักหางเดียว <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นฟังจากคำเว้าเอา ฟังจากปาก ปกติ VIP เน้น 4 นะครับ เน้นรูด 4 ถ้าเป็นพิเศษมันก็มาได้เหมือนกัน แต่สูตรของมันก็คือ 8 นะครับ อ่ะ ตามนี้ ต่อไปลาว ลาวน่าจะถูกหลายคนอยู่เนาะ น่าจะเป็นรูดนะครับ งวดนี้เป็นตัวนี้นะครับ ประจำวันพุธ เป็น 3 อย่าลืมรูดเด้อพี่น้อง อาจจะเจาะข้าม แต่ว่าวันนี้น่าจะไม่ข้าม ถ้าจะข้ามนอกจากมา 30 31 และ 38 39 อาจารย์เน้นเม็ดเดียว 36 นะครับ สามตัวเม็ดเดียวคือ 736 ถ้าสองตัวก็นะ บนล่าง 3663 แล้วก็ 3773 ตามนี้นะครับ 3 แต่มัก 6 นะครับ ชอบ 6 นะ 6 มาได้ทั้งบนทั้งล่าง ตามสูตรที่เป็น 8 ของเมื่อกี้คือ 6 เนาะ คือ 3 แต่ 6 มันเด่นแฮงพี่น้อง 6 กับ 8 ก็เด่นแฮง แต่ว่างวดตัวนี้ไม่มี ไม่ใช่ 6 มี 6 มี 7 ใช่ เพราะฉะนั้น 36 กับ 37 นี่น่าเล่น น่าอัด สรุปแล้วในตัวเจาะคิดว่าไม่น่าจะหลุดนะ มันบ่น่าออกป่องขาดนะ มีน่าเล่น มีทุกตัวนะ น่าเล่นทุกตัว แต่หนักคือ 36 กับ 37 เห็นแล้วเนาะ ต่อไปใครอยากได้ลาว เอ้ย รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยแต่บางคนไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะอาจารย์มาไลฟ์วันจันทร์ที่2นะอาจารย์ให้ไปหมดเลยนะธกส.รัฐบาล นะครับ ให้ไปหมดแล้วนะนี่ห้องอ.กรพลังเลขนำโชคที่สั่งซื้อกระเป๋าจากอาจารย์มี2ห้อง ไม่ใช่เพจอ.กรกาฬสินธุ์พิมพ์ผิดนะเพจอ.กรพลังเลขนำโชคนะครับพิมพ์ชื่อเพจหมดผิดเป็นเพจอ.กรกาฬสินธุ์ นะครับอ่ะ น่าจะเห็นบทใครอยู่ห้องแนวทางของอาจารย์เห็น นั่นแหละตามนั้น นะฟังเด้องวดนี้จะไม่มีใบฟ้าเพราะอาจารย์ฟันตัวเดียว นะก็เป็นไฟล์ภาพที่ขึ้นแบบเมื่อกี้แหละ ใครจะเอาตัวฟันของอาจารย์เอาพิมพ์รัฐบาลมา คุณอยู่ห้องไหนล่ะไม่เห็นจ้า นะครับเดี๋ยวก่อนกลับต่างจังหวัดในวันศุกร์เดี๋ยวจะขึ้นให้แต่ในห้องของอาจารย์ให้ตั้งแต่วันจันทร์เดี๋ยว แต่ต้องเห็นว่าใคร บางคนไม่รู้โน้ตก็ไม่รู้เนาะถ้าช่วงในระหว่างลงอ่ะ มันก็เห็น นะถ้าเข้าถ้าไม่เข้าเลยมันลงแนวทางทุกวันตั้งแต่ หุ้นเช้าจนไปถึงดาวโจนส์เนี่ยอาจจะไม่เห็นแต่ ถ้าเข้าไปในโน้ตนะที่อาจารย์บอกว่ามันจะมีคาถาตัดกรรมขอขมากรรมคาถาปลดหนี้คาถา หลากหลายเนี่ยถ้าคนเข้าไปดูในโน้ตมันก็อยู่ด้วยกันนะลง ในโน้ตก็คือรัฐบาลและธกส.นะน่าจะเห็น นะเพราะฉะนั้นไลฟ์วันนี้จะไม่ได้ให้ตัวเจาะเดี๋ยวจะให้ตัวฟันตัวเดียวตัววิ่ง นะครับตัววิ่งเมื่อกี้มา33งวดได้แค่นั้นนะพี่น้องงวดเมื่อกี้หลุดแต่งวดนี้ก็เลยเอาตัวนี้ ทุกคนจำไลฟ์สดของอาจารย์ งวดที่แล้วได้ไหม ที่อาจารย์ฟัน หน่วยบน คือ2นั่นแหละเป็นสูตรนี้ ที่มันมาน่าจะเป็น02เนาะที่อาจารย์ ไปชอบไปฟัน72กับ82นั่นแหละ <laughs> เพราะ มาหลักหน่วยแต่ว่าหลัก10ไม่มาหลัก10มันเป็น0นะครับเพราะฉะนั้นตัวอาจารย์ก็เลยจับมาฟันตัวนี้เป็นเม็ดเดียว นะ ใครจำได้มั้งเนาะ นะที่ไลฟ์สดว่า บน ก็คือ หลักหน่วย2นั่นแหละนะ ที่ไลฟ์ทุกครั้งที่อาจารย์มาสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลก็จะพูดอย่างนี้เนาะ บางคนก็วิ่งถูกอยู่ได้พี่น้อง บางคนก็ไปหารูดเอารูดสัก2อยู่หลักหน่วยก็ได้ดิ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้อั้นนะครับอ่ะพิมพ์นะครับตัวเด่น นะให้ตัวเดียว และไม่มีใบฟ้าอาจารย์ก็จะทำตัวเดียวแบบ2 3ตัวเลข3ตัวให้2ชุดเน้นไปเท่านั้นแหละ นะครับคือตัวนี้นะครับรัฐบาลไทย นะครับ ประจำวันจันทร์ ที่16นะวันจันทร์เด้อพี่น้อง เดี๋ยวอาจารย์ให้ เดี๋ยววันศุกร์ให้ดูตัวเต็มว่ามันจะไปชนไปตรงกับเลขที่ไปเปิด ไปเบิกเนตรไหม เด้อ ใครอยู่ในห้องน่าจะเห็นหมดแล้วล่ะนะ ตัวนี้นะทุกคน ฟันตัวนี้ เพราะฉะนั้นรัฐบาลงวดนี้จะให้เป็นไฟล์ภาพนี้นะครับ ไม่มีใบฟ้า เพราะฟันแบบนี้ ก็จะเป็น 7 อะไรก็ว่าไป ชุด 3 ตัวอะไรนะครับ จะน้อยหางกระชับเข้ามาอีก ฟันในงวดนี้ เอาแบบง่ายๆเลย บนล่างตัวเดียว ชอบวิ่งก็วิ่ง ชอบรูดก็รูดไปเลย รูดบนล่างมันก็บนล่างอยู่แล้วเนาะ หวังว่าหลายๆ คนน่าจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ในชุด 3 ตัว อันนี้นะครับ งวดนี้นะ เห็นไหม เป็นไปได้ทั้งบนล่าง เพราะว่างวดเมื่อกี้ที่อาจารย์ฟันไป 2 บนนั่นแหละ ดูสถิติมันก็ยาวคือกันนะ เพราะมันชนทั้งบนทั้งล่าง ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบ แม่ก็เลยฟันตัวนี้เลยพี่น้อง บ่ต้องรีรอเลย ก็เลยว่า ยังไงเราก็ทำบุญใหญ่แล้วนะ เผื่อบุญบารมีปู่ให้เนาะ เพราะว่ายังเหลืออีกหลายวันในการทำบุญเนี่ย พอวันที่ 14 เดี๋ยวก็จะได้ไปเบิ่งว่ามันสิให้ตัวใด มันชนไหมนะ เพราะเราให้ไปก่อนตั้งแต่วันที่ 2 แล้วเนาะ ตั้งแต่วันจันทร์แล้ว และวันนี้ก็วันที่ 4 เนาะ เนาะ เอาประมาณนี้แหละ เห็นบ่พี่น้อง ผู้ใดมักตัวใดก็ลองไปจับใส่เด้อ นะ ไปจับใส่ และไปชนในเลขกำลังวันของวันจันทร์ด้วยเด้อพี่น้อง นะ กำลังวันมีตัวไหนบ้างก็ไปหาเอาเด้อ <laughs> จะไม่ได้บอก อ่ะ ประมาณนี้แหละ อ่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นฝากบอกกล่าวประชาสัมพันธ์เด้อพี่น้องนะ อาจารย์ทำของแจกสำหรับ FC หรือญาติโยมที่ไปร่วมนะครับ เบิกเนตรนะครับ ในวันงานนะ หลายอย่างอยู่ เพราะนั้นก็อย่าลืมเด้อนะครับ ในวันเสาร์ที่ 14 นะครับ 9 โมง 9 นาที ที่สำนักสงฆ์สะปทุมนะครับ บ้านขามน้อยนะ ตำบลโนน อำเภอโนนนาราย จังหวัดสุรินทร์นะครับ ไปตามนี้เด้อ ลองไปเบิ่งพี่น้อง กันดวงมันดี มันสมพงษ์กัน ลองหาสิ่งดีๆ ให้เจ้าของนะ เพราะว่า องค์เทพหนึ่ง หน้าเทพหนึ่ง แล้วก็หน้ายักษ์หนึ่งนะครับ เป็นผู้ดูแลทั้งสี่ภพเนี่ยไหม เป็นผู้ดูแลทรัพย์สินเนี่ยไหม <laughs> เพิ่นสิขอโชคขอลาภนำเพิ่นเนาะ นะ เพื่อปลดเปลื้องหนี้สิน ลองไปเบิ่งเนาะพี่น้อง หามีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเจอกันในวันศุกร์นะ ในวันศุกร์ที่ วันที่ 5 เนาะ ใช่ไหม ที่ 6 ที่ 5 แล้วแหละ ไม่ใช่ไหมล่ะ ที่ 5 เดี๋ยวอาจารย์เดินทางวันที่ 7 นะ วันเสาร์ที่ 5 เดี๋ยวค่อยว่ากันในชุดตัวเจาะนะ ค่อยเจอกันใหม่นะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ทุกคนโชคดี ร่ำๆ รวยๆ